ในวันที่ร้ายมันคงไม่ร้ายถ้าใจเราดี การฝึกใจเนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญเยอะทีเดียว นะฝึกใจให้เห็นว่าโลกนี้เมื่อเรามาตั้งอยู่ในโลกนี้แล้ว กรรมมันกำกับชีวิตให้มาเกิดและกรรมของเราเองนะไม่ใช่ของใคร นะแล้วก็มาแล้วมันก็ตั้งฐานอยู่ทำให้ชีวิตเราอยู่ในระบบของอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะกายนี้ ทุกอย่างในโลกมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ได้ดั่งใจ มันมีดั่งใจได้สักเท่าไหร่แล้วมันไม่มีหรอก มันก็มีแต่ก้อนทุกข์กองทุกข์ทั้งนั้น แต่ถ้าใจเราตั้งไว้ผิดว่ามันต้องมีสุขสิ มันต้องได้ดั่งใจเราสิ มันต้องสมหวังเราสิ เนี่ยไปตั้งใจไว้ผิดเนี่ย ฝึกจิตไว้ผิด ตั้งฐานจิตไว้ผิด อย่างเนี้ยความทุกข์ก็รออยู่อีกเยอะ เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ <laughs> ฉะนั้น <coughs> ในวันที่ร้ายมันคงไม่ร้ายถ้าใจเราดี การฝึกใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ ฝึกให้จิต มันเกิด